สร้างสรรค์โดย Sheep Reading Zone Channel หนังสือ The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก เทคนิคการคิดที่จะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คาด โดย เดวิด เจ ชวอร์ตซ์ เรียบเรียงโดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร จัดพิมพ์โดยบริษัท ซี เอ็ด ยูเคชั่น จำกัดมหาชน จำนวน สามร้อยสิบสอง หน้า เสียงอ่านโดย Sheep Reading Zone Channel บทที่สอง ตอนที่ สองจุดสอง รักษาโรคชอบแก้ตัวของคุณ โรคแห่งความล้มเหลว ความรู้จะเป็นอำนาจได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้มัน และต่อเมื่อคุณใช้มันอย่างสร้างสรรค์เท่านั้น มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ เคยถูกถามว่าหนึ่งไมล์มีกี่ฟุต ไอน์สไตน์ตอบว่า ผมไม่ทราบ ทำไมจะต้องจำข้อมูลเหล่านี้ให้รกสมอง ในเมื่อผมสามารถค้นหาคำตอบได้ภายในสองนาทีจากหนังสืออ้างอิง ครั้งหนึ่ง เฮนรี่ ฟอร์ด ฟ้องคดีหมิ่นประมาทหนังสือพิมพ์ชิคาโกทรีบูน เพราะทรีบูนเรียกฟอร์ดว่าเป็นคนโง่เขลา และฟอร์ดซึ่งเป็นคนที่มีผู้เคารพนับถือมาก ได้ฟ้องเพื่อที่จะให้ชิคาโกทรีบูนพิสูจน์มาสิว่าผมโง่จริง ชิคาโกทรีบูนถามฟอร์ดด้วยคำถามง่ายๆเป็นชุด เช่น ใครคือเบเนดิกต์ อาร์โนลด์ สงครามปฏิวัติยุติลงเมื่อไหร่ และอื่นๆ ฟอร์ดซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาจากโรงเรียนมาน้อย จึงไม่สามารถตอบได้เป็นส่วนใหญ่ ในที่สุดเขาก็เริ่มหัวเสียและพูดว่า ผมไม่รู้คำตอบของคำถามพวกนี้หรอก แต่ผมสามารถหาคนที่รู้มาได้ภายในห้านาที เฮนรี่ ฟอร์ดไม่เคยสนใจที่จะทำให้สมองวุ่นวายไปกับข้อมูลต่างๆ เขารู้ว่าความสามารถที่จะรู้วิธีการหาข้อมูล ย่อมสำคัญกว่าการที่จะใช้สมองเป็นโรงเก็บข้อมูล คนที่สามารถจำตัวเลขต่างๆได้อย่างแม่นยำมีค่าตัวเท่าไหร่ เย็นวันหนึ่ง ผมนั่งคุยกับเพื่อนซึ่งเป็นกรรมการของบริษัทผู้ผลิตสินค้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว บังเอิญขณะนั้นมีรายการเกมทายปัญหายอดนิยมรายการหนึ่งทางโทรทัศน์ คนที่ตอบปัญหานั้น ครองแชมป์ในรายการมาหลายสัปดาห์ เขาสามารถตอบคำถามได้ทุกเรื่อง ทั้งๆที่คำถามหลายข้อดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีเหตุผลก็ตาม แต่หลังจากที่เขาตอบคำถามที่ค่อนข้างจะประหลาด ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูเขาลูกหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินา เพื่อนผมมองมาที่ผมและพูดว่า คุณคิดว่าผมจะจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่ให้กับหมอนั่นเพื่อมาทำงานกับผมดีล่ะ เท่าไหร่ ผมถาม ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย เหรียญ แต่ไม่ใช่ต่อสัปดาห์หรือต่อเดือน แต่ตลอดชีวิต ผมพิจารณาดูแล้วเจ้าเซียนคนนี้คิดไม่เป็น เขาเป็นแต่จำ เขาเป็นเพียง เอนไซโคลพีเดีย หรือสารานุกรมเคลื่อนที่ได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วยเงินจำนวน สี่พันห้าร้อย เหรียญเนี่ย ผมสามารถซื้อ เอนไซโคลพีเดีย ดีๆได้ชุดหนึ่งเลยนะ สิ่งที่ผมต้องการก็คือคนที่แก้ปัญหาได้ คนที่มีไอเดียดีๆ คนที่สามารถฝัน และก็พัฒนาความฝันให้เป็นจริงได้ในทางปฏิบัติ เป็นคนที่มีไอเดียที่สามารถทำเงินได้ แต่คนที่จำได้เฉพาะตัวเลขเพียงอย่างเดียว ทำเงินไม่ได้หรอก หลักสามประการที่จะรักษาโรคชอบแก้ตัวว่าไม่ฉลาด มีหลักง่ายๆสามประการที่จะรักษาโรคชอบแก้ตัวว่าไม่ฉลาดดังนี้ หนึ่ง อย่าประเมินมันสมองของคุณต่ำเกินไป และอย่าประเมินมันสมองของคนอื่นสูงเกินไป ยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่คุณมี ค้นให้พบความสามารถพิเศษที่คุณมีอยู่ อย่าลืมว่าปริมาณสมองไม่เป็นเรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือวิธีที่คุณใช้สมองของคุณ จัดการกับสมอง แทนที่จะห่วงเกี่ยวกับเรื่อง ไอ คิว ของคุณ สอง เตือนตัวเองวันละหลายๆครั้งว่า ทัศนคติสำคัญกว่าสมอง ฝึกให้มีทัศนคติเป็นบวก ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน หาเหตุผลว่าทำไมคุณจะทำได้ ไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมจึงทำไม่ได้ พัฒนาทัศนคติประเภทกำลังชนะ ใช้ความสามารถของคุณไปในทางที่เป็นบวกและสร้างสรรค์ ใช้มันหาหนทางที่จะชนะ ไม่ใช่พิสูจน์ว่าคุณจะแพ้ สาม จำไว้ว่าความสามารถที่จะคิดมีค่ามากกว่าความสามารถในการจำข้อมูลตัวเลขมาก ใช้สมองของคุณในการสร้างและพัฒนาความคิด หาวิธีใหม่ๆในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ถามตัวคุณเองว่า ฉันจะใช้ความสามารถเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ หรือจะใช้มันเพียงเพื่อที่จะบันทึกประวัติศาสตร์ที่คนอื่นสร้าง สาม เรื่องอายุ ข้ออ้างเรื่องอายุ คือไม่มีประโยชน์หรอก ผมแก่เกินไปซะแล้ว หรือยังเด็กเกินไป ข้อแก้ตัวทางด้านอายุ โรคของความล้มเหลวที่เกิดจากการที่อายุยังไม่เหมาะสมสักทีนี้ มาในรูปแบบที่มองเห็นได้ง่ายๆสองประการคือ ผมแก่เกินไปเสียแล้วกลุ่มหนึ่ง และอีกกลุ่มหนึ่งคือ ผมยังเด็กเกินไป คุณคงเคยได้ยินคนนับร้อยในทุกวัยที่อธิบายถึงความไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตของเขาทำนองนี้ว่า ผมแก่เกินไปหรือเด็กเกินไปที่จะเริ่มตอนนี้ ผมไม่สามารถทำในสิ่งที่ผมต้องการ หรือทำไม่ไหวเพราะอุปสรรคเรื่องอายุ มันเป็นเรื่องน่าประหลาดและโชคร้ายที่มีคนจำนวนน้อยมากที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในวัยกำลังดี ข้ออ้างเรื่องอายุได้ปิดโอกาสของผู้คนเป็นจำนวนมหาศาล เขาเหล่านั้นคิดว่าวัยของเขาไม่เหมาะสม ดังนั้นเขาไม่สนใจแม้แต่จะลองทำ กลุ่มที่อ้างว่าผมแก่เกินไป เป็นกลุ่มที่ใช้ข้ออ้างทางด้านอายุมากที่สุด โรคนี้ขยายตัวด้วยวิธีการที่ค่อนข้างซับซ้อน แม้กระทั่งการผ่านทางสื่อต่างๆ เช่น บทละครและบทความในวารสารในหัวข้อประเภท คุณแก่เกินไปแล้วเมื่ออายุคุณขึ้นต้นด้วยเลขสี่ ซึ่งมักจะฮิต ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่เป็นเรื่องที่ตรงกับความต้องการของพวกขี้วิตกทั้งหลายที่กำลังมองหาข้อแก้ตัวให้กับตนเอง การจัดการกับข้ออ้างเรื่องอายุ สำหรับข้ออ้างในเรื่องอายุสามารถรักษาได้ เมื่อ สองสาม ปีก่อนขณะที่ผมกำลังทำโปรแกรมสัมมนาการขายอยู่นั้น ผมค้นพบเซรุ่มชนิดดี ที่สามารถรักษาและป้องกันคุณให้พ้นจากโรคนี้ได้ในอนาคต ในการฝึกอบรมครั้งนั้น มีผู้เข้ารับการอบรมคนหนึ่งชื่อคุณแซซิล ขณะนั้นเขาอายุ สี่สิบ ปีแล้ว และต้องการที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าให้กับบริษัทผู้ผลิตแห่งหนึ่ง แต่เขาคิดว่าเขาแก่เกินไป เมื่อได้พิจารณาทั้งหมดแล้วเขาพูด สรุปได้ว่าผมต้องเริ่มต้นจากศูนย์ และโดยอายุ สี่สิบ ปี ผมแก่เกินที่จะเริ่ม ผมคุยกับแซซิลหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาอายุมากของเขา ผมใช้ยาสรรพคุณสูงประเภท อายุเป็นเพียงตัวเลข คุณจะแก่ก็ต่อเมื่อว่าคุณคิดว่าตัวเองแก่เท่านั้น แต่ก็พบว่าทำไม่สำเร็จ บ่อยครั้งที่ถูกโต้กลับมาว่า แต่ผมคิดว่าตัวเองแก่จริงๆนะ ในที่สุดผมก็พบวิธีที่ใช้ได้ผล วันหนึ่งหลังจากจบการฝึกอบรม ผมพูดว่า แซซิล คนเราเริ่มทำงานได้เมื่ออายุเท่าไหร่ เขานึกสักครู่และตอบว่า ผมคิดว่าราวๆยี่สิบปีนะ ถูกต้อง ผมว่า ทีนี้เมื่อไหร่คนเราจึงไม่สามารถทำงานได้ล่ะ แซซิลตอบ ถ้าร่างกายแข็งแรงและชอบทำงาน ผมว่าคนเราคงยังทำงานได้พอสมควรเมื่ออายุเจ็ดสิบปีนะ เอาละ ผมพูด คนจำนวนมากยังคงทำงานได้เป็นอย่างดีแม้ว่าอายุเกินเจ็ดสิบปีแล้ว แต่สมมติเอาอย่างที่คุณพูดว่าคนเราทำงานได้ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี เพราะฉะนั้นคนเราจะทำงานได้ประมาณ ห้าสิบ ปีหรือครึ่งศตวรรษ คุณอายุ สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นคุณทำงานมากี่ปีแล้วล่ะ แซซิล ยี่สิบ ปี เขาตอบ แล้วคุณยังเหลือเวลาที่จะทำงานได้อีกกี่ปี เออ สามสิบ ปี เขาตอบ พูดอีกทางหนึ่ง คุณยังทำงานไปได้ไม่ถึงครึ่งทาง คุณเพิ่งจะใช้เวลาไปเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตการทำงานของคุณเท่านั้น ผมมองหน้าแซซิลและตระหนักดีว่าเขาเข้าใจประเด็น เขาหายจากโรคชอบแก้ตัวด้วยอายุ แซซิลเห็นว่าเขามีเวลาอีกมากที่จะเริ่มจับงานใหม่ๆ เขาเปลี่ยนแนวความคิดที่ว่าผมแก่เกินไปแล้ว มาเป็นผมยังหนุ่ม และตระหนักดีแล้วว่าเขาจะอายุมากเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องอายุ ซึ่งจะบอกว่าอายุจะเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวย หรือจะเป็นอุปสรรค การรักษาโรคชอบอ้างเรื่องอายุจะเปิดโอกาสใหม่ๆที่คุณเคยคิดว่าถูกปิดกั้นหรือผ่านไปแล้ว ญาติของผมคนหนึ่งใช้เวลาหลายปีทำในสิ่งต่างๆ เช่น ขายของ ทำธุรกิจส่วนตัว ทำงานธนาคาร แต่ไม่เคยพบงานที่ถูกใจจริงๆ ในที่สุดเขาสรุปว่าสิ่งเดียวที่เขาต้องการทำมากกว่าอย่างอื่นทั้งหมด ก็คือการเป็นบาทหลวงสอนศาสนา แต่เมื่อคิดทบทวนแล้วเขาพบว่าเขาแก่เกินไปเสียแล้ว เหนือสิ่งอื่นใด เขาอายุ สี่สิบห้า ปี มีลูกสามคน และมีเงินน้อยมาก แต่โชคยังดีที่เขาสามารถรวบรวมพลังของเขาทั้งหมด และบอกกับตนเองว่า ถึงตอนนี้จะอายุ สี่สิบห้า ปีก็ตาม ผมจะต้องเป็นบาทหลวงให้ได้ โดยศรัทธาที่แรงกล้า เขาจึงเริ่มเข้าฝึกเป็นบาทหลวง ซึ่งโปรแกรมการฝึกใช้เวลาถึง ห้า ปี และต่อมาเขาได้เป็นบาทหลวงสมใจ และอยู่ประจำในโบสถ์แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา แก่หรือ ไม่ใช่อย่างแน่นอน เขายังคงมีเวลาอีก ยี่สิบ ปีที่จะทำงาน ผมได้คุยกับญาติคนนี้อีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ และเขาบอกกับผมว่า คุณรู้ไหมว่า ถ้าผมไม่ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญเมื่อตอนผมอายุ สี่สิบห้า ปี ผมคงต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดอย่างคนแก่ที่ขมขื่น ขณะนี้ผมรู้สึกเป็นหนุ่มเหมือนเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ดูเหมือนว่าหน้าตาของเขาก็เป็นอย่างนั้นด้วย เมื่อคุณเอาชนะข้ออ้างเรื่องอายุได้ ผลที่ตามมาอย่างแน่นอนก็คือ คุณรู้สึกมีความหวังและมองโลกในแง่ดีเหมือนที่คนหนุ่มรู้สึก เมื่อคุณเอาชนะความกลัวเรื่องข้อจำกัดของอายุได้ คุณก็จะต่ออายุให้กับตนเอง นั่นก็คือคุณจะเพิ่มความสำเร็จให้กับชีวิต เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อบิล ซึ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยมาด้วยกัน ให้ข้อสังเกตจากอีกมุมหนึ่งของวิธีเอาชนะข้ออ้างเรื่องอายุ บิลเรียนจบมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบ หลังจากทำงานมา ยี่สิบสี่ ปีในธุรกิจซื้อขายหลักทรัพย์ ก็ได้ตัดสินใจว่าเขาต้องการที่จะเป็นอาจารย์สอนหนังสือในมหาวิทยาลัย เพื่อนๆต่างก็เตือนว่าการเป็นอาจารย์จะต้องเรียนจบปริญญาเอก เขาอาจจะบ้าเสียก่อนที่จะเรียนจบ แต่บิลตั้งใจที่จะสู้ เขาสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เมื่ออายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เขาได้รับปริญญาเอกเมื่ออายุได้ ห้าสิบห้า ปี ทุกวันนี้เขาเป็นคณบดีของคณะเศรษฐศาสตร์ที่วิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง เขามีความสุข เขายิ้มและพูดว่า ผมยังมีเวลาที่จะชื่นชมกับงานอีกถึงหนึ่งในสามของชีวิต อายุมากเป็นโรคแห่งความล้มเหลว เอาชนะมันโดยการปฏิเสธที่จะให้อายุเป็นตัวฉุดรั้งคุณไว้ อายุเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเด็กเกินไป ข้ออ้างประเภทฉันยังเด็กเกินไป ก็สร้างความเสียหายมากเช่นเดียวกัน ประมาณหนึ่งปีมาแล้ว ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเจอรี่ มาพบผมพร้อมกับปัญหา เขาเป็นคนหนุ่มที่มีหน่วยก้านดี เขาเคยเป็นทหารพลร่มในระหว่างสงคราม หลังจากนั้นก็เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย ในระหว่างที่เรียนเจอรี่ต้องเลี้ยงดูภรรยาและลูกชายโดยการเป็นเซลแมนของบริษัทรับส่งและเก็บสินค้า เขาประสบผลสำเร็จอย่างงดงามทั้งเรื่องการเรียนและการทำงาน แต่ขณะนี้เจอรี่กำลังกลุ้ม เขากล่าวกับผมว่า ผมกำลังมีปัญหา บริษัทกำลังเสนอให้ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย ซึ่งจะทำให้ผมต้องคุมเซลแมนกว่าแปดคน อ้าว ยินดีด้วยแจ๋วมาก ผมพูด แต่ดูเหมือนคุณกำลังวิตกนะ ครับ เขาพูดต่อ เพราะว่าเซลแมนทั้งแปดคนที่ผมจะต้องดูแล แก่กว่าผมตั้งเจ็ดปีถึงยี่สิบเอ็ดปีทั้งนั้น คุณคิดว่าผมควรจะทำยังไงดี ผมจะคุมพวกเขาได้ไหม เจอรี่ ผมว่านะ ผู้จัดการของบริษัทคงจะได้พิจารณารอบคอบแล้วว่าคุณเป็นผู้ใหญ่พอ มิฉะนั้นเขาคงไม่เสนอตำแหน่งให้ คุณควรจำหลักการเพียงสามข้อเท่านั้นก็คือ หนึ่ง ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอายุ สมัยก่อนที่คนส่วนใหญ่ทำไร่ทำนากันเด็กผู้ชายจะเป็นผู้ใหญ่ เมื่อได้พิสูจน์ว่าเขาทำงานที่ผู้ใหญ่ทำได้ อายุน่ะไม่มีความสำคัญ คุณก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณได้พิสูจน์ว่าสามารถทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายได้ ก็ถือว่าคุณแก่พอแล้วละ สอง อย่าทำขี้โอกับตำแหน่งใหม่นะ ให้ความนับถือและรับข้อเสนอจากลูกน้องที่เป็นเซลแมน จะทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังทำงานกับหัวหน้าทีมที่ไม่ใช่ผู้เผด็จการ ถ้าคุณทำอย่างนี้ พวกเขาจะสนับสนุนคุณ ไม่ใช่ค้านคุณ สาม ทำตัวให้คุ้นกับการที่มีลูกน้องอายุมากกว่า โดยปกติจะพบว่าผู้นำในทุกวงการมีอายุอ่อนกว่าลูกน้องจำนวนมาก เพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้คุ้นเคยกับการที่จะดูแลลูกน้องที่มีอายุมากกว่า ซึ่งจะช่วยคุณมากในโอกาสต่อไป เมื่อคุณได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นไปอีก จำไว้เจอรี่ อายุของคุณจะไม่เป็นปัญหา ยกเว้นว่าคุณจะทำให้มันเป็น ทุกวันนี้เจอรี่ทำงานได้ดี เขาชอบธุรกิจขนส่ง และกำลังคิดจะตั้งบริษัททำธุรกิจขนส่งของตนเองขึ้นในอนาคตอันใกล้ อายุน้อยเป็นอุปสรรคก็ต่อเมื่อคุณคิดว่ามันเป็น คุณคงได้ยินบ่อยๆว่างานบางอย่างต้องการคนที่มีอายุพอสมควร เช่น งานขายหลักทรัพย์ หรือขายประกัน ซึ่งต้องการคนที่มีผมขาวสักหน่อย หรือไม่ก็ไม่มีผมเลย เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ลงทุน คำพูดเหล่านี้ไม่มีเหตุผล สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือฝีมือ ถ้าคุณรู้งานดีและเข้าใจคน คุณก็แก่พอที่จะทำงานได้ อายุไม่มีความสัมพันธ์กับความสามารถ ยกเว้นแต่คุณหลอกตัวเองว่ามีเพียงเวลาอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คุณมีความสามารถ ร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆที่จะทำให้คุณทำเงินได้ คนหนุ่มจำนวนมากมีความรู้สึกว่าตนเองถูกดึงไว้เพราะความอ่อนของอายุ และก็เป็นเรื่องธรรมดาที่พนักงานบางคนในบริษัท หรือหน่วยงานที่มีความริษยา หรือรู้สึกไม่มั่นคงในหน้าที่การงานของตน ไม่ต้องการเห็นคุณได้ดีกว่า โดยพยายามใช้ข้ออ้างเรื่องอายุ หรือเหตุผลอื่น แต่บุคคลที่มีความสำคัญและมีอำนาจในบริษัทจริงๆ จะไม่มองอย่างนั้น เขาจะมอบหมายความรับผิดชอบให้แก่คุณมากเท่าที่เขารู้สึกว่าคุณจะสามารถรับได้ดี แสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความสามารถและมีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานแล้ว เรื่องความอ่อนของอายุจะเป็นข้อได้เปรียบของคุณ สรุปอย่างสั้นๆ วิธีการรักษาข้ออ้างในเรื่องอายุก็คือ หนึ่ง มองอายุปัจจุบันของคุณในแง่บวก คิดว่าคุณยังหนุ่ม ไม่ใช่คุณแก่แล้ว คิดในสิ่งใหม่ๆ เพื่อสร้างความกระตือรือร้นและความรู้สึกของความเป็นหนุ่ม สอง คำนวณเวลาที่คุณยังสามารถทำงานได้อย่างขยันขันแข็ง อย่าลืมว่าคนอายุ สามสิบ ปี ยังคงเหลือเวลาที่จะทำงานอีกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และคนอายุ ห้าสิบ ปี ยังคงเหลือเวลาทำงานถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมักจะเป็นเวลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ชีวิตที่แท้จริงแล้วยาวกว่าที่คนส่วนมากคิด สาม ใช้เวลาในอนาคตทำในสิ่งที่คุณต้องการทำจริงๆ จะเป็นการสายเกินไป ถ้าคุณปล่อยให้จิตใจของคุณเป็นไปในทางลบ และคิดว่ามันสายเกินไปเสียแล้ว เลิกคิดว่าเราควรจะเริ่มมานานแล้ว เพราะนั่นเป็นความคิดแห่งความล้มเหลว แต่คิดว่าเราจะเริ่มทำเดี๋ยวนี้ อนาคตอันสดใสรออยู่ข้างหน้า นี่คือสิ่งที่คนที่ประสบผลสำเร็จคิด สี่ เรื่องโชค ข้ออ้างเรื่องโชค คือ แต่กรณีของผมไม่เหมือนของคนอื่น ผมโชคไม่ดี เมื่อเร็วๆนี้ ผมได้รับฟังผู้เชี่ยวชาญด้านการเจรจาคนหนึ่งพูด ถึงเรื่องความปลอดภัยบนถนนหลวง เขาชี้ให้เห็นว่ามีคนตายด้วยสิ่งที่เรียกว่า อุบัติเหตุทางการจราจรกว่า สี่หมื่น คนในแต่ละปี ประเด็นหลักของปาฐกถาของเขาก็คือไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุที่แท้จริง สิ่งที่เราเรียกว่าอุบัติเหตุที่จริงแล้ว เป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ หรือความบกพร่องของเครื่องยนต์ หรือทั้งสองอย่างประกอบกัน สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้บอกกับเรา นับเป็นการยืนยันคำพูดของนักปราชญ์ที่สอนเรามานับหลายชั่วอายุคนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ แม้กระทั่งเรื่องของลมฟ้าอากาศก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดโดยบังเอิญ แต่เป็นผลของเหตุการณ์เฉพาะ เช่นเดียวกับชีวิตของคนเราที่ไม่ได้ขึ้นกับโชคชะตาอะไรทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตาม แทบจะไม่มีวันไหนที่เราจะไม่ได้ยินคนโทษว่าปัญหาของเขาเกิดจากโชคไม่ดี และก็แทบจะไม่มีวันไหนอีกเช่นกัน ที่คุณจะไม่ได้ยินคนบางคนอ้างว่า ความสำเร็จของอีกคนหนึ่งนั้นเกิดจากโชคช่วย ผมจะแสดงให้เห็นว่าคนเรายึดติดอยู่กับข้ออ้างในเรื่องของโชคอย่างไร เมื่อเร็วๆนี้ผมได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับเจ้าหน้าที่บริหารระดับล่างสามคน หัวข้อสนทนาในวันนั้นก็คือ คนที่ชื่อจอร์จซี ซึ่งเพิ่งจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเมื่อวันก่อน ทำไมจอร์จจึงได้ตำแหน่งนั้น เจ้าหน้าที่ทั้งสามขุดคุ้ยถึงเหตุผลต่างๆ เช่น โชค เส้นสาย ภรรยาของจอร์จ และวิธีที่เธอประจบประแจงเจ้านายของสามี สรุปแล้วเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมา ยกเว้นเรื่องที่เป็นจริง ซึ่งความจริงที่ผมรู้คือ จอร์จเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด เขาทำงานดีที่สุดและหนักที่สุด เขามีบุคลิกที่น่าเชื่อถือเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น ผมรู้อีกว่าผู้บริหารระดับสูงในบริษัทได้ใช้เวลานานมาก เพื่อพิจารณาว่าใครในจำนวนสี่คนที่สมควรได้รับการพิจารณาแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่ผู้มีความคิดผิดๆทั้งสามของผม ควรที่จะตระหนักว่าผู้บริหารระดับสูงสุดไม่ได้คัดเลือกผู้บริหารสำคัญสำคัญโดยการจับฉลาก เมื่อไม่นานมานี้ผมได้คุยเกี่ยวกับความรุนแรงของการใช้ข้ออ้างเรื่องโชคกับผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทผลิตเครื่องมืออุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง เขาตื่นเต้นเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้และเริ่มคุยถึงประสบการณ์ของเขา ผมไม่เคยได้ยินใครเรียกชื่อปัญหาแบบนี้มาก่อน เขาพูด แต่มันเป็นปัญหาที่แก้ยากที่สุดข้อหนึ่งสำหรับผู้จัดการฝ่ายขายทุกคน มันเพิ่งเกิดขึ้นที่บริษัทเมื่อวานนี้เอง เป็นตัวอย่างที่ตรงกับที่คุณพูดมากที่สุด เซลแมนคนหนึ่งชื่อจอห์นเดินเข้าบริษัทประมาณบ่ายโมงพร้อมกับใบสั่งซื้อเครื่องมือล็อตใหญ่ เขาบอกพรรคพวกถึงข่าวดีนั้น เพื่อนเซลแมนของเขาคนหนึ่งซึ่งทำยอดขายได้ต่ำมาก และเป็นคนที่กำลังมีปัญหา เมื่อเขาได้ยินข่าวก็แกล้งแสดงความดีใจกับเพื่อนและพูดว่า แหมจอห์น คุณโชคดีอีกตามเคยนะ สิ่งที่เซลแมนคนนั้นไม่ยอมรับก็คือ เรื่องของโชคไม่เกี่ยวกับใบสั่งซื้อล็อตใหญ่ของจอห์นแม้แต่น้อย จอห์นได้ทุ่มเวลาเป็นเดือนๆให้กับลูกค้ารายนั้น เขาต้องพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับคนเกือบสิบคนที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาสั่งซื้อ เขาต้องทำรายงานตอนกลางคืนเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดเสนอให้ลูกค้า แล้วต้องนำความคิดนั้นไปปรึกษากับวิศวกรของบริษัท เพื่อออกแบบขั้นต้นของอุปกรณ์ดังกล่าว จอห์นไม่ได้โชคดี เว้นแต่ว่าคุณจะเรียกวิธีการวางแผนอย่างรอบคอบ และการปฏิบัติตามแผนงานนั้นอย่างอดทนว่าโชค สมมติว่าธุรกิจถูกจัดการโดยอาศัยการเสี่ยงดวง อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าดวงเป็นตัวกำหนดว่าใครจะทำอะไร และใครจะไปที่ไหน ธุรกิจทุกแห่งจะต้องเจ๊งหมด ลองสมมติว่าบริษัทการค้าขนาดใหญ่ถูกจัดการโดยการเสี่ยงดวง เพราะฉะนั้นในการปรับโครงสร้างองค์กร รายชื่อของพนักงานทั้งหมดจะต้องใส่ไว้ในกล่อง รายชื่อพนักงานคนแรกที่ถูกจับได้ จะได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้จัดการ คนที่สองเป็นผู้ช่วยและอื่นๆ จนคนสุดท้ายเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟ โง่เง่าใช่ไหม แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าทุกสิ่งขึ้นอยู่กับดวง คนที่ก้าวหน้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในอาชีพการงานเช่น การบริหาร ธุรกิจ การขาย กฎหมาย วิศวกรรม การแสดง หรืออาชีพอะไรก็ตาม ขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นได้ก็เพราะการมีทัศนคติที่เหนือกว่า และใช้สามัญสำนึกที่ดีในการทำงานที่ยากลำบากทั้งหลาย หลักสองประการที่จะเอาชนะข้ออ้างเรื่องโชค หนึ่ง ยอมรับกฎของเหตุและผล พิจารณาอีกครั้งถึงสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นโชคดีของคนอื่น คุณจะพบว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของดวง แต่เป็นเรื่องของการเตรียมการ การวางแผน และความคิดที่มุ่งสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นเรื่องที่มาก่อนโชคลาภ พิจารณาอีกครั้งถึงเรื่องที่ดูเหมือนเป็นโชคร้ายของคนบางคน คุณจะพบเหตุผลที่แท้จริง นายสำเร็จ เวลาพ่ายแพ้ล้มเหลว เขาจะเรียนรู้และเอาชนะในที่สุด แต่นายแพ้ เวลาพ่ายแพ้ เขาไม่รู้จักจำ สอง อย่าเป็นคนเพ้อฝัน อย่าคิดให้เปลืองสมองและฝันถึงวิธีการเอาชนะหรือประสบผลสำเร็จโดยไม่ต้องทำอะไรเลย คุณไม่อาจประสบผลสำเร็จได้โดยอาศัยโชคชะตาอย่างแน่นอน ความสำเร็จมาจากการกระทำและการเรียนรู้อย่างลึกซึ้งถึงหลักการต่างๆที่ทำให้เกิดความสำเร็จ อย่าพึ่งดวงเพื่อความก้าวหน้าในตำแหน่งงาน หรือเพื่อให้ประสบชัยชนะ หรือให้ได้สิ่งดีๆในชีวิต ตรงกันข้าม เน้นการพัฒนาคุณสมบัติต่างๆในตัวเองที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะ จบบทที่สอง รักษาโรคชอบแก้ตัวของคุณ โรคแห่งความล้มเหลว